ขอสวัสดี ท่านสมาชิก ในกลุ่มของ YouTube Channel โดยเฉพาะในช่องของบ้านสวนสองเรานะครับ แฟนๆบ้านสวนสองเราวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่า จะเป็นการ สรุปงานของ กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ผมเข้าร่วมเนี่ยในครบวาระครบรอบหกเดือนนะครับเพราะว่า ถ้านับจากวันที่เราเริ่มโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตร หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่จันทบุรีนะครับ ก็จะครบหกเดือนแล้วนะครับเพราะว่า เริ่มขุดสระนั้นก็ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะครับก็เริ่มลง พืชพันธุ์ไม้ปรับปรุงแปลงต่างๆก็เริ่มพฤษภานะครับเดือนนี้ก็ตุลานะครับ โอเคก็หกเดือนนะครับมีคนถามครับว่าแล้ว เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้อะไรบ้าง นะครับ วันนี้ก็มีคำตอบนะครับว่าสิ่งที่เห็นนี้เดิมทีเป็นท้องนา นะครับก็พอเข้าร่วมโครงการแล้ว ก็ได้กลับปรับปรุงนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็น นาข้าวนะครับอันนี้คือนา ข้าวก่ำนะฮะเป็นข้าวเหนียวดำๆเห็นไหมฮะ ส่วนวิ่งสี่ขานี่ไม่ใช่นะฮะลูกๆทั้งนั้น ไปไหนก็ไปด้วยนะครับ <laughs> นี่นะครับสิ่งที่ผมได้มาจากการเข้าร่วมกลุ่มนะฮะได้โอกาสโอกาสที่ดีจาก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงหมายเลขสามของจังหวัดจันทบุรีนะครับผมจะชื่อ ว่าแปลงบ้านสวนสองเรานะครับ นี่คือ สระเก็บเก็บน้ำนะครับ ปริมาตรการจัดจุเก็บนั้นหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร นะครับนี่คือได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานพัฒนาที่ดินจันทบุรีหรือพอดอนะครับแล้วก็มีหญ้าแฝกที่ ปลูกเพื่อป้องกันการทลายหน้าดิน เพื่อยึดดินหน้าดินบริเวณ <coughs> ขอบบ่อไม่ให้มีการทลาย ไม่ให้มีการพังทลายนะครับตอนนี้ก็ได้ผลมากเลยนะ ไม่มีจุดใดเลยที่พังทลาย หน้าบ่อ สวยเป๊ะเลยนะครับ แฝกก็งอกงามอันนี้คือผลิตภัณฑ์ผลิตผลหนึ่งนะครับ ของ เกษตรทฤษฎีใหม่ที่ผมได้รับก็คือบ่อนะครับแล้วก็ นาข้าวหนึ่งแปลงนะครับ จากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องขององค์ความรู้วิชาการทางด้านเกษตรนะครับซึ่งไม่เคยร่ำเรียนมาก่อนไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับก็ไม่ได้มีการบริหารการจัดการ ในส่วนของสวน สวนเกษตรให้เป็นระบบนะฮะบริบริหารจัดการเรื่องดินเรื่องน้ำ เรื่องอากาศเรื่องการปรับปรุง พันธุ์พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ บริเวณนี้เดิมทีผมทำเป็น สวนครัวเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ ร้างไปแล้วฮะก็เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ ทำพวก พืชผักสวนครัวขึ้นมาใหม่นะครับ ได้รับการสนับสนุนเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆเรื่องการบริหารการจัดการ ในพื้นที่นะครับอย่างเป็นระบบนะครับ ไม่สเปะสปะนะครับรวมถึงเรื่องของหลักการตลาดการส่งเสริมเรื่องการตลาดความรู้ต่างๆนะครับ วิชาการต่างๆก็ได้รับจากนี่นะครับ การเข้าร่วมกลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่ของจันทบุรีนี่แหละครับก็ถือเป็นนับเป็นโอกาสที่ดี ซึ่งกับผมมีความมุ่งมั่นเหมือนกันว่าเดี๋ยวผมจะต่อขอต่อยอดไป นะฮะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของ ตำบลปัทวีอำเภอมะขามนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ที่มีอยู่ให้เต็มที่ ต่อไปนะครับเพื่อตอบแทนสังคม ตอบแทนภาครัฐที่ได้สนับสนุนให้ผม ได้เข้าร่วมโครงการจน เข้ามาถึงจุดจุดนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจใน ระยะในช่วงหกเดือนด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการผลิตพืชพันธุ์ นะครับ องค์ความรู้ต่างๆนะครับ เจ้าที่ก็เข้ามาให้คำแนะนำ ได้แวะเวียนเข้ามาดูแลนะครับพันธุ์ปลานะครับ ที่อยู่ในบ่อนี้นะครับวันก่อนก็ได้ได้ลง ปลานิลเอาไว้ฮะจากกรมประมงมาให้ไว้ เจ็ดร้อยตัวแล้วผมก็ลงในส่วนของปลาทับทิมอีก สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ นะกรมปศุสัตว์ก็มอบ พันธุ์เป็ดให้ แปดตัวนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนอย่าง มากนะครับก็ ทำให้ สวนได้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับใน แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ผมได้ปลูก ก็เรียกว่า ผลไม้ นะคละกันในสวนนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะฮะเป็นไม้พื้นเมืองนะฮะเงาะมังคุดลองกองทุเรียน นะครับ มะนาวมะพร้าวมะกรูดกล้วยอ้อยอะไรต่างๆตรงนี้ก็ทำให้เกิด เป็นเศรษฐกิจพอเพียงสามารถรับเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ถ้ามันเกินเลยจากที่กินแล้วเหลือแล้วเนี่ยก็สามารถแบ่งปัน หรือเอาไปจำหน่ายเป็นเป็นรายได้ของตัวเองได้นะครับ นี่คือ สิ่งที่สามารถ พลิกฟื้นพื้นดินที่เป็น ท้องทุ่งเก่าๆนะครับให้มีการพัฒนาให้มาเป็นรูปแบบของกระสวนสวนเกษตรผสมผสานเข้ามา ยังมีพื้นที่ว่างพอที่จะทำอีกเยอะนะครับ ก็กิจกรรมต่างๆในสวนนี้ก็ค่อยพัฒนาไปนะครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆท่านที่เป็นแฟน YouTube Channel ในช่องของบ้านสวนสองเรา ให้ทราบนะครับว่า หกเดือนที่ผ่านมาบ้านสวนสองเรานั้นก่อกำเนิดจาก พื้นที่รกร้างนะครับไม่มีอะไรเลย เป็นท้องเป็นทุ่งหญ้าเก่าๆนะครับเป็นท้องนาเดิม เนี่ยฮะก็ได้รับการปรับปรุง จนมีความก้าวหน้า นะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่มาพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีการต่อยอด นะครับ อัปเกรดในส่วนของ เป็นศูนย์เรียนรู้ ของตำบลปัทวีต่อไปนะครับ ก็วันนี้คือนำเสนอในโอกาสของก่อนครบรอบ หก เดือนครับของ อา บ้านสวนสองเรากลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่จันทบุรีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ที่ติดตามนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญคือกดกระดิ่ง เพื่อติดตาม เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากบ้านสวนสองเราจะได้ ให้ท่านแจ้งเตือนเตือนท่านแม่เข้ามาดูกันนะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ให้ความคิดเห็น ให้การสนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ก็ สำหรับสวนบ้านสวนสองเราก็ จากลากันเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ